สวัสดีเพื่อนชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว 168 Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค สวนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับ นั่นก็คือมีดหมอ เทพศาสตรา เจ้าคุณพัฒน์ ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทศพระสะทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วัตถุมงคลของท่านนะครับ มีด้วยกันมากมายหลายชนิด ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆ และถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเองนะครับ ปัจจุบันนะครับหลวงพ่ออายุ100 ปีแล้วนะครับเพื่อนท่าน ปัจจุบันนะครับหลวงพ่ออายุ101 ปีแล้วนะครับเพื่อนท่านเกิดเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2465 นะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมีวัตถุมงคลมาให้เพื่อนได้ศึกษา เพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ พร้อมทั้งมีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ 097-019-5618 นะครับ แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับเพื่อนนะครับ ในกรณีที่ติดต่อผมแล้วไม่ได้รับความสะดวกนะครับ ก็นะครับ Facebook Fanpage นะครับเพื่อนนะครับ ลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ ทั้งเบอร์โทรทั้งลิงก์นะครับ ก็ลองเข้าไป กดติดตามกันดูนะครับ สอบถามได้นะครับ ทักแอดมินไปเลยนะครับ คุณโอนเงินมาเนี่ยคุณได้ของแน่นอน รับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการนั่นเองนะครับ แล้วก็นะครับเรามีบริการเก็บปลายทางด้วยนะครับเพื่อนสำหรับเพื่อนๆที่นะครับสนใจนะครับ แต่ไม่สะดวกโอนเงินนะครับ แอปมือถือไม่มีนะครับ ตู้ ATM อยู่ไกลนะครับ ธนาคารอยู่ไกลนะครับ ก็ใช้บริการเก็บปลายทางนะครับ รอจ่ายตังค์หน้าบ้าน รับวัตถุมงคลได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้เราก็จะมีวัตถุมงคลมาให้เพื่อนๆได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับเริ่มจากแถวบนสุดนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็จะเป็นนะครับพระ นะครับเนื้อผงนะครับนั่นคือหลวงปู่ทวดนั่นเองนะครับ รุ่นนี้นะครับออกปี 64 นะครับ เขาเรียกว่านะครับรุ่นนะครับพัดนิรันตรายนะครับ พัดนิรันตรายนะครับอย่างองค์นี้ก็เป็นเนื้อว่านนะครับ ข้างหลังจะเป็นนะครับหลวงพ่อพัดนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ องค์นี้นี่ฝังข้าวสารหินนะครับ แล้วก็ตะกรุดเงิน นะครับ นี่เลยนะครับมวลสารถือว่าดีนะครับ อย่างที่บอกนะครับ นาทีนี้หลวงพ่อท่านเสกอะไรก็ศักดิ์สิทธิ์ไปหมดนะครับ ก็ นะครับใครที่ชอบ นะครับรูปลักษณ์ของนะครับหลวงปู่ทวดอยู่แล้วนะครับปลุกเสกโดยเกจินะครับอย่างนะครับเจ้าคุณพัฒน์ของเรานะครับก็นะครับ สอบถามได้นะครับเพื่อนนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าหลังลายนิ้วมือนั่นเอง นะครับก็จะเป็นองค์หลวงปู่ทวดนะครับตะกรุดทองแดง นะครับแล้วก็นะครับ มวลสารต่างๆข้าวสารหินอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับนี่เลยนะครับ สมเด็จแหวกม่านรุ่นแรกนะครับปี 62 นั่นเองนะครับเพื่อนนะครับ นี่เลยนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนนะครับ ก็นะครับ นี่เลยนะครับ จะเป็นนะครับหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ก็มวลสารก็ แน่นๆเลยนะครับถือว่าเป็นของดีนะครับ องค์นี้นะครับ หมายเลขตองหนึ่งเลยนะครับเพื่อนนะครับองค์นี้ถือว่าหมายเลขตองหนึ่งเลยนะครับก็คือเป็นลุ้นนะครับผมแกะ องค์หนึ่งนะครับเพื่อจะเอามาให้เพื่อนๆได้ ชมนะครับว่าสมเด็จแหวกม่านเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง นะครับก็นะครับพอแกะลุ้นออกมาก็เลยครับได้หมายเลขตองหนึ่งนะครับ ก็ใครที่สนใจก็รีบทักมานะครับเพื่อนนะครับมีอยู่ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็คือไม่ได้ลุ้นแล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าแกะแล้วนะครับใครที่สนใจปิดก็ทักมาได้เลยนะครับกับอีก5ลุ้นนะครับ ก็รวมทั้งหมด6กล่องนั่นเองนะครับ1กล่องแกะไปแล้วเหลืออีก5ลุ้นนะครับ ไม่แพงนะครับเพื่อนนะครับเป็นของดีปีลึกนะครับ ก็มีมาแบ่งปันเท่านี้แหละนะครับ หรือจะเป็นนะครับขุนแผนนะครับ นี่เลยนะครับก็ยังมีแบ่งปันนะครับขุนแผนชินบัญชรเพชรกับผงพายกุมารนะครับปลุกเสก1ไตรมาสนะครับคำว่าเพชรกับเนี่ยหมายถึงนะครับกลับร้ายให้กลายเป็นดีนะครับแต่ที่ดีอยู่แล้วก็จะดียิ่งขึ้นไปนั่นเองนะครับซึ่งนะครับ ใครที่นะครับ ดวงนะครับ ตกปีชงต่างๆก็นะครับลอง หาวัตถุมงคลแนว กลับร้ายให้กลายเป็นดีนะครับ ที่โด่งดังก็จะเป็นของนะครับสำนักวัดกลางบางแก้วนั่นเองนะครับนั่นก็คือนะครับหลวงปู่บุญ นะครับหลวงปู่เจือนะครับหลวงปู่เพิ่มนะครับที่ ครับจะมีพระเนื้อว่านเนื้อผงต่างๆที่นะครับเป็นพิมพ์เพชรกับนะครับซึ่งก็ได้รับความนิยมถือว่าสำนักนั้นก็ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะครับใน สำหรับ พิมพ์นี้นะครับพิมพ์เพชรกับเนี่ยนะครับ แล้วตั้งแต่มีการสร้างขุนแผนมาก็ ถือว่าพิมพ์นี้จะสร้างน้อยนะครับไม่ค่อยเจอเกจิไหนสร้างเท่าไหร่นะครับดังนั้นนี่นะครับ รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจราคาก็เบาๆด้วยนะครับลองหาไปบูชาดูนะครับเพื่อนนะครับใครที่นะครับ ดวงตกก็นะครับ โดนปีชงอะไรประมาณนี้ก็ลอง เอาไปบูชาดูนะครับ เท็จจริงประการใดนะครับดีไม่ดียังไงก็ทักมาบอกกันได้นะครับก็ นะครับเชื่อไว้ก็ไม่เสียหลายนะครับเพราะว่าก็ราคาก็ไม่แพง นะครับ ไม่ได้บอกราคาแพงๆแล้วมันจะดีแบบโน้นแบบนี้ผมไม่ได้บอกแบบนั้นนะครับก็คือ ของแบบนี้ลองกันได้นะครับเพื่อนๆนะครับ เชื่อไว้ก็ไม่เสียหลายนะครับก็ลองไปบูชาดูครับอย่างน้อยได้แน่นอนก็คือพุทธคุณของพระเครื่องที่ปลุกเสกโดยพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงนะครับมีพุทธคมสูงนะครับนั่นคือเจ้าคุณพัฒน์ของเรานั่นเองนะครับเพื่อนนะครับ ส่วนตะกรุดก็เหลือดอกสุดท้ายแล้วนะครับตะกรุด กันภัย8ทิศนะครับเพื่อนนะครับหรือจะเป็นนะครับ รูปหล่อยกฐานะก็นะครับมีอยู่2องค์นะครับ ต่อไปก็จะเป็นนี่เลยนะครับ มีดสาริกา100 ปีนะครับ มีดบินนั่นเองนะครับ ก็คือมีดรุ่นนี้นี่นะครับ จะเป็นขนาดสาริกานะครับก็คือ นะครับใบก็จะประมาณนะครับ 1.5 นิ้วยาวรวมก็ประมาณ3นิ้วนะครับ ก็คือจะไม่มีปอกนะครับก็จะคล้ายๆมีดบินนะครับมีดในตำนานนั่นเองนะครับของหลวงพ่อนะครับอันนี้ก็คือล้อมาจาก มีดบินมีดในตำนานที่เคยนะครับสร้างชื่อเสียงโด่งดังให้กับหลวงพ่อนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นนะครับใบเงินนะครับใบเงินแท้นะครับแล้วก็แหมเงินแท้นะครับ ด้ามเป็นนะครับไม้พญางิ้วดำ นะครับเพื่อนนะครับ ซึ่งก็นะครับสร้างมาเยอะนะครับถือว่าเป็นสาริกานะครับ100 ปีนะครับหรือมีดบินนั่นเองนะครับก็นะครับมีมาแบ่งปันอยู่นะครับ2เล่มเท่านั้นนะครับใครที่สนใจนะครับ สภาพมือหนึ่งนะครับเพราะเพิ่งรับมีดมานี่เองนะครับก็นะครับใครสนใจก็รีบทักมาเลยนะครับเพื่อนๆนะครับต่อไปก็จะเป็นนะครับปลัดขิกไม้มะยมตายพลายนะครับซึ่งสร้างน้อยมากนะครับเพื่อนนะครับใครที่สนใจก็รีบทักมานะครับของดีมีน้อยนะครับผมได้ยอดมาแค่30ตัวนะครับตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะครับเพราะว่าราคาเบาๆนั่นเองนะครับใครที่สนใจก็รีบทักมานะครับเพื่อน นะครับไม้มะยมตายพลายไม่ค่อยมีให้เห็นนะครับเพื่อน ต่อไปก็จะเป็นนะครับสีผึ้งปี62นะครับ สีผึ้งที่หลวงพ่อท่านหุงเองนะครับ มีอยู่ ไม่ถึง10ตลับนะครับเพื่อน นะครับ แล้วก็หมดแล้วก็คือหมดเลยนะครับประสบการณ์ดีนะครับผู้ที่นำไปใช้เนี่ยนะครับ เคยคุยกันอยู่นะครับเขาบอกว่านะครับเมตตามหานิยมนะครับ เข้าหาเจ้านาย นะครับ ถือว่าดีมากเลยนะครับส่วนที่ค้าขายก็นะครับ ไม่รู้ว่านะครับคนที่เอาไปใช้ก็นะครับมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อยนะครับก็คือน่าจะมีแหละนะครับแต่เขาไม่ได้โทรมาเล่าให้ฟังนะครับไม่ค่อยได้คุยกัน นั่นก็คือ พูดตามความจริงนั่นเองนะครับไม่ต้องกลัวนะครับประสบการณ์ดีๆแบบนี้ก็แชร์บอกเล่าสู่กันฟังนะครับเพื่อนแล้วก็เจริญพร2นะครับ เนื้อเงินหน้ากากทองคำโอ้โหสวยงามมากนะครับเพื่อนผมนี่เห็นแล้ว เอาไปเลี่ยมเก็บผิวไว้เลยนะครับ ไม่อยากให้สีมันสีของเนื้อเงินเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเมื่อโดนอากาศเยอะก็จะเปลี่ยนเป็นสีออกม่วงๆดำๆนะครับแต่อันนี้นี่ เขาเรียกว่าผิวกระจกเลยนะครับวิ้งๆเลยนะครับเพราะว่าเอาไปเลี่ยมเก็บผิวไว้แล้วนะครับกล่องเดิมแบบนี้นะครับ ประสบการณ์ดีครับรุ่นนี้นะครับก็มีมาแบ่งปัน2เหรียญก็ปิดไปแล้ว1เหรียญนะครับเหลือเหรียญสุดท้ายนะครับเพื่อนใครสนใจก็รีบทักมานะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับ นี่เลยนะครับ จริงๆแล้วผมได้ยอดมานะครับ ประมาณ20เล่มนะครับเพื่อนนะครับมีดไตรมาสนะครับปี64นะครับสาริกาไตรมาสปี64นะครับแล้วด้ามแกะเป็นหนุมาน ถือพระขันเนี่ยถือว่าเป็นนะครับ รุ่นแรกเลยนะครับที่ ทำมีดสาริกาด้ามแกะเป็นหนุมานถือพระขันแบบนี้นะครับไตรมาสปี64นะครับใบก็จะเป็นใบทองเหลืองนะครับ แล้วก็ต่อโค้ด นะครับโค้ดพัดร้อยแล้วก็หมายเลขนั่นเองนะครับลายเสมาเต็มใบทรงเครื่องนะครับ สวยงามนะครับเพื่อนนะครับ จริงแล้วผมได้ยอดมานะครับประมาณ20เล่มนะครับก็ วันนี้ก็ไปเยอะเลยนะครับเพื่อนนะครับไป เป็นครึ่งแล้วนะครับเกินแล้วครับเพื่อนนะครับตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ 8-9 เล่มเท่านั้นนะครับเพื่อนใครที่สนใจก็รีบทักมาครับราคาเบาๆนะครับเพื่อนนะครับอย่ารอให้มันแพงก่อนนะครับ รุ่นนี้นี่นะครับ น้อง ให้ยอดมานะครับเพื่อนนะครับก็เลยเอามาประมาณ20เล่มนะครับตอนนี้เหลือไม่ถึงครึ่งแล้วนะครับเพื่อนนะครับ ใครที่สนใจก็รีบทักไปเลยนะครับไปดูได้ว่าหมายเลขอะไรที่ถูกใจเพื่อนๆก็นะครับ ทักไปได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับ สาริกา ไม้คูณตายพลาย นะครับก็ถือว่าเป็นสาริกาวัดสร้างปี64ก็เหลืออยู่ไม่กี่เล่มแล้วนะครับไม้คูณตายพายนะครับหรือจะเป็นนะครับสาริกาพญาเหล็กอถรรพ์นะครับมีดในตำนานจริงๆนะครับ ซึ่งรุ่นนี้แหละนะครับที่ส่วนตัวผมเนี่ยพกติดตัวเป็นประจำนะครับนั่นก็คือรุ่นนี้เองครับสาริกา พญาเหล็กอถรรพ์รุ่นแรกปี61นะครับจำนวนการสร้าง 1,533 เล่มไม่รู้อยู่ไหนหมดนะครับแล้วก็นะครับ ถือว่านะครับเปลี่ยนมือกันน้อยมากนะครับช่วงนี้นะครับแล้วก็ราคาสูงมากนะครับ ใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวหมายเลขนี้ก็จะเป็น หมายเลขนะครับ รู้สึกว่าจะเรียงด้วยนะครับ765นะครับเพื่อนนะครับเรียง นะครับ ต่อไปจะเป็นนะครับ สาริกาเลื่อนสุรศักดิ์นะครับอย่างที่เรียนไปนะครับมีดวาระ ที่จะอนาคต ไกลที่สุดแรงที่สุดก็มีดเลื่อนนะครับเพราะว่ามีรุ่นเดียวรุ่นแรกนะครับ แล้วก็สาริกาเนี่ย400 เล่มเท่านั้นนะครับที่สร้าง นะครับ ส่วน5 นิ้วนะครับ 1,500 เล่มไม่รู้อยู่ไหนหมดนะครับ เพราะว่าลายตอกนี่สวยงามมากเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับดังนั้นนี่5 นิ้วนี่ ผมไม่ได้ซื้อเข้ามานานแล้วนะครับเพราะมันแพง แล้วนะครับไม่ใช่ว่าแพงอย่างเดียวหาไม่ได้ด้วยนะครับ มีใบสั่งอยู่แต่หาของให้ไม่ได้นะครับดังนั้นนี่สาริกานี่ก็ สร้างน้อยกว่าเยอะเลยนะครับเป็นรุ่นแรกที่ตอกเจ้าคุณนั่นเองนะครับหรือจะเป็นนะครับมีดในตำนาน นะครับอย่างนะครับสาริกาหอระฆังปี 60 นะครับ ตัวการสร้าง500 เล่มนะครับปลุกเสก4 วาระกลายเป็น1 ไตรมาสก็มีแบ่งปันนะครับเพื่อนนะครับ หายากแล้วครับรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่โด่งดังมาก นะครับ รุ่นที่โด่งดังเป็นตำนานก็จะมีนะครับหอฉันนะครับพัดไพศาลนะครับปี 59 ถ้า 60 นี่ก็จะเป็นนะครับหอระฆังปี 60 เสา 5 ปี 60 นะครับไตรมาสปี 60 นะครับ8 รอบปี 60 นะครับมหาการปี 60 นั่นเองนะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับเพื่อนนะครับ หรือจะเป็นมีดวัดปกตินะครับเราก็จะมีแบ่งปันในราคาเบาๆนะครับอย่าง 2.5 นิ้วนะครับไม้ ขนุนตายพายแบบนี้นะครับก็มีแบ่งปันนะครับเพื่อนนะครับหรือจะเป็นนะครับ ที่หายากๆก็อย่างเสา 5 ปี 63 นะครับ ด้ามแกะเป็น ท้าวเวสสุวรรณแบบนี้นี่เอกลักษณ์คล้ายๆ พญาเหล็กอาถรรพ์นั่นเองนะครับน่าจะเป็นช่างฝีมือเดียวกันนะครับงานถือว่าสวยงามนะครับลายต่อของมีดนี่ก็สวยนะครับดูครับอักขระเลขยันต์ นะครับสวยงามมากนะครับเสมานะครับ เต็มใบทรงเครื่องแบบนี้นะครับพูดถึงลายหน้าเกี้ยวที่ตอกใน 2.5 เนี่ยมันไม่ค่อยมีนะครับ ก็อย่างที่ พบเจอมาเนี่ยผมบอกเลยว่า นะครับเสา 5 ปี 63 นี่แหละ ก็คือเล่มนี้แหละนะครับเป็นการตอกลายพญานาคนะครับที่สวยที่สุดเท่าที่ผมเห็นมานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อน นะครับ นี่นะครับ เป็นหน้าเกี้ยวที่สวยงามมากเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ยแหละครับเพื่อนๆนะครับต่อไปก็จะเป็นนะครับ นี่เหลือเล่มสุดท้ายจริงๆนะครับอยู่นานแล้วนะครับเราเจ้าของอยู่นะครับด้ามพรม สีหน้านั่นเองนะครับไม่ค่อยมีเห็นเท่าไหร่นะครับ เพิ่งน่าจะสร้างของเป็นมีดวัดปกติเนี่ยเพิ่งจะสร้างปี64นี่แหละนะครับต่อไปก็จะเป็นนะครับ พยัคฆ์กบินนะครับ เล่มสุดท้ายนะครับนี่ก็คือนะครับด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณนะครับปีนี้ก็นะครับท้าวเวสสุวรรณกับ พ่อปู่พญานาคเนี่ยนะครับบันดาลทรัพย์นะครับเพื่อนครับใครที่บูชานะครับท้าวเวสสุวรรณกับ องค์พ่อพญานาคนะครับก็ นะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเลยนะครับสำหรับปีนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ นี่เลยนะครับหายากนะครับแล้วก็สร้างเพียง20เล่มเท่านั้นนะครับหมายเลข04นะครับเนื้อใบชนวน นะครับที่สำคัญนะครับมีเหล็กไหล3ชนิดนะครับ อยู่ในนี้ด้วยนะครับเพื่อนนะครับ จานเป็นตะกรุดนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับไตรมาสนะครับผมได้มาทั้งหมด3เล่มนะครับเป็นหนุมาน2แล้วก็หน้าเกี้ยว1นะครับตอนนี้ก็ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ2เล่มนั้นนะครับเหลือแต่หน้าเกี้ยวนะครับก็คือนะครับองค์พ่อพญานาคนะครับ นี่เลยนะครับ มีดวาระใดๆก็ตามที่ต่อโค้ดวัดนะครับแล้วก็รันหมายเลขเนี่ยนะครับ อันนี้คืออนาคตไกลแน่นอนนะครับ100เล่มอยู่ที่ไหนหมดนะครับ นี่เลยนะครับสร้างน้อยด้วยนะครับ หรือจะเป็นนะครับ มีดวัดในตำนานนะครับ บรรดามีดวัดในตำนานจริงๆแล้วนี่โดยเฉพาะด้ามแกะแบบนี้นี่ถ้าเป็นปีลึกๆนี่6061นี่แทบจะหาไม่เจอกันเลยนะครับเพื่อนๆนะครับอย่างเล่มนี้ก็จะเป็น61นะครับ5นิ้วลายหน้าเกี้ยว นะครับตอก ลายหน้าเกี้ยวแล้วก็แกะเป็นพญานาคแบบนี้นะครับ แทบจะหาไม่เจอเลยนะครับเพื่อนๆมีแต่ของเก๊นะครับที่ออกมานะครับแท้ๆเนี่ยหายากนะครับอย่างเล่มนี้นี่แท้ 1,000,000% อยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ รอยจานนะครับ นี่นะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งตัวที่แหมนี่นะครับหลวงพ่อท่านจารย์นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนนะครับ ใครสนใจรายการไหนก็นะครับแคปแล้วก็วงไว้เลยนะครับแล้วก็สอบถามแอดมินได้นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยผมอัดคลิปแล้วนะครับไม่มีเวลาในการถ่ายรูป นะครับเพราะว่างานก็เยอะเช่นกันนะครับเพื่อนนะครับชอบรายการไหนก็นะครับแคปแล้วก็วงเลยนะครับเพื่อนนะครับแล้วก็สอบถามมาได้เลยนะครับเพื่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัวของเรานะครับเพื่อนนะครับคลิปนี้ก็ขอบารมีของเจ้าคุณพระพุทธกาโมวัดด้วยนะครับจงปกปักรักษาและดลบันดาลให้เพื่อนนะครับมีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวันะสุขภละลาภยศสุขสรรเสริญสติปัญญาปฏิภาณธนะสามสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆก็ขอให้มลายสิ้นไปนะครับขอให้มีความสว่างทั้งทางโลกทั้งทางธรรมตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเทินครับผม สาธุครับผม